คุยกับตัวเองวันนี้ เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> สัญญาณรบกวนก็อยู่ดีก็เข้ามา ขอขยับกล้องอีกครั้ง เพราะว่าพอเข้ามาใกล้ๆแล้วมันก็จะแบบ ไม่ balance สวัสดีคุยกับตัวเองวันนี้ได้ยินปะวะ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยจะได้ยินตัวเองหรือว่า หรือไม่สบาย ช่วงนี้เราไม่สบายนะทุกคน คือแบบเหมือนเป็นหวัด อาทิตย์ที่แล้วก็คือเที่ยวเยอะมาก คือก็ไม่เยอะเอาจริงๆถ้าเทียบกับคนที่แบบ ออกทุกวันเข้าใจปะ ซึ่งเราอะ แต่ว่าสำหรับเราอะคือการออก วันพุธและวันศุกร์ ภายในหนึ่งอาทิตย์ คือออกออกนอกบ้านไปเที่ยวหนึ่งครั้งขึ้น <laughs> จะถือว่าเยอะแล้วสำหรับเรา เราเคยบ่นให้ฟังว่าแบบมัน overwhelm มากเวลาเราต้องไปเจอคนเยอะๆใช่ปะคือเราไม่มีปัญหาการ socialize กับคนเว้ยเราไม่มีปัญหาแล้ว แต่ก่อนมี แต่ตอนนี้ก็คือออกไปได้ก็คือสนุกสนาน แต่ประเด็นก็คือ ไปออกไปปุ๊บแล้วคือออกไปกับเพื่อนที่สนิทมากๆพอเพื่อนสนิทมากๆปุ๊บมันก็แบบเต็มที่ไปเลยเว้ยเราไม่มียั้งอะไม่เคยยั้งเลยจริงๆเวลาไป ก็เลยกลายเป็นว่า ป่วย ตอนนี้ก็คือป่วย นั่นแหละ ก็รักษาสุขภาพดีๆทุกคน คือเรารู้สึกว่าเอออากาศมันจะเปลี่ยนด้วย แล้วเราก็เออ นอนน้อยไม่ได้พักผ่อน นอนแบบ คือพอไปเที่ยววันพุธกับวันศุกร์ใช่ปะกลายเป็นว่าเรานอนเช้าไปเลยเว้ย นอนแบบ แล้วทุกครั้งที่ไปเจอเพื่อนสนิทเรากลุ่มเนี้ย ก็คือ ไม่รู้เป็นอะไรนะ มันไม่เคยนอน <laughs> นอนอีกทีก็คือเจ็ดโมงเช้าอะไรประมาณนี้ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันก็มีเรื่องทำมันมีอะไรให้คุย มันมีอะไรให้กิน มันมีอะไรให้ดื่มตลอดเวลา งง แล้วก็คุยกันแบบตั้งแต่ สัพเพเหระทุกอย่างในสรรพสิ่งของโลกคือคุยกันทุกเรื่อง ไม่รู้ว่าไปสรรหาเรื่องคุยมาจากไหนแบบ เยอะแยะแบบ แรนดอมมากอยู่ดีๆก็จะไปนั่นไปนี่คือไม่สามารถเอามายกตัวอย่างให้ฟังได้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันแรนดอมแบบมากๆจริงๆนะ แต่ว่าก็คือ เป็นความป่วยที่เออโอเคอะไรเงี้ย คือตอนตอนแรกเป็นความป่วยที่เวอร์ชันว่า มันหงุดหงิดเวลาเรานอนไม่ไม่แบบไม่ถูกต้องเราจะรู้สึกหงุดหงิดเว้ยว่าแบบเฮ้ยทำไมอะไรเงี้ยพระอาทิตย์ขึ้นฉันต้องฉันต้องตื่นอะไรประมาณเนี้ยเราเป็นคน stick กับซึ่งฉัน ฉันเคยเป็นแอร์พระอาทิตย์ขึ้นตื่นคือคืออะไรวะคือมันไม่ได้ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่า ก็ไม่รู้มันจะมีความหงุดหงิดอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยแบบว่ามีความ mood swing แต่ว่าดีขึ้นแหละ แล้วก็เออก็ความป่วยก็ดีขึ้นแต่ก็มีน้ำมูกก็คือสั่งน้ำมูกมาก็คือเป็นยวงแล้วบวกกับแบบ เป็นไซนัสคือแบบ once เป็นไซนัสแล้วก็เป็นเป็นตลอดไปอะไม่เข้าใจอะแบบโอ้โหเหมือนโดนสาป จริงๆนะเพราะว่าเราอะเริ่มจากการเป็นไซนัสเราไม่เคยเป็นไซนัสมันเลยตลอดทั้งชีวิตจนกระทั่งไปพาทาโกเนียที่เราบอก อันนี้บอกไว้เป็นแบบเครื่องเตือนใจทุกคนเลยนะ ถ้าเป็นหวัดให้ไปรักษา ให้ไปหาหมอ ถ้าแบบอย่าปล่อยอะอย่าปล่อยทิ้งไว้ อย่าคิดว่ามันจะหายเอง คือมันก็มีเวอร์ชันคือที่ผ่านมาเรารู้สึกว่ามันหายเองได้ตลอด จนกระทั่งเราไปพาทาโกเนียแล้วเราแบบเหมือนอากาศมันแห้งมากๆ แล้วเราก็ไปเดินป่าแบบใช้ชีวิตแบบ หักโหมมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ป่วย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้น strong เหลือเกิน แล้วบวกกับอยู่ต่างต่างประเทศด้วยเกตป้าแบบเออคือไปหาหมอไม่สะดวกจริงๆอะ แล้วจนกลับมาไทยเว้ยแล้วก็แบบเหมือนปวดตรงนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยคือไปหาหมอแล้วพบว่าคือไซนัสอักเสบอักเสบแบบจริงๆแบบขึ้นเครื่องแล้วแบบปวดแบบปวดมากๆอะเออคือ ไม่ไหวเลยตอนนั้นอะเพราะว่าเราไม่ยอมรักษาหวัดที่เราเป็นอยู่ตั้งแต่แรกเว้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นหวัดก็คือต้องไปหาหมอ ตัวเองแต่คือเราเป็นไซนัสไปแล้วไงอักเสบไปแล้วก็เลยรู้ว่าแบบถ้ามีน้ำมูกต้องสั่งออกเพราะว่าถ้าไม่สั่งปุ๊บมันก็จะไปลงคอหรือไปที่อื่นหรือแบบคือหมอเขาอธิบายให้ดูว่าแบบมันจะมีต่อมไซนัสแบบตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนก็ไม่รู้นะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นหลุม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 อยู่อะคือถ้าน้ำมูกหรือว่าเมือกเหลืองๆมันตันอะ เราไม่สั่งออกมันก็จะเกิดอาการที่ว่าลมตรงบริเวณไซนัสมันไม่เดินพอไม่เดินปุ๊บมันก็จะทำให้แบบเราปวดหัวอะไรประมาณเนี้ยก็ก็พลานคือแบบปวดแบบปวดหน้าเคยใครเคยปวดตรงนี้มันแปลกมากเป็นการปวดที่แปลกมากแบบเฮ้ยปวดแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้เราต้องเอาแบบ อะไรอุ่นๆมาประคบเพื่อให้มันแบบหายปวดอะเออแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นไซนัสหรอกแต่แค่ บอกเฉยๆรู้พอพอเห็นอนาโตมีของแบบไซนัสปุ๊บอะก็จะเก็ตเลยว่าแบบเออความการสั่งน้ำมูกอ่ะมันมาจากไหนน้ำมูกเราที่เราไปเก็บเราคิดว่ามันอยู่ในจมูกอย่างเดียวโพรงจมูกเดียวหรือเปล่าคือมันไม่ใช่มันคืออยู่ตรงนี้เว้ยแล้วมันก็เชื่อมกับโพรงจมูกของเราแล้วพอเราสั่งปุ๊บอะไอ ไอตรงเนี้ยที่มันออกมาเยอะๆอะเพราะว่ามันไปขังอยู่ตรงนี้แล้วมันก็แบบออกมาเป็นน้ำมูกของเราอะไรประมาณเนี้ยเออพอเข้าใจอนาโตมีปุ๊บก็เลยแบบเห็นภาพแล้วก็เวลามีน้ำมูกก็คือสั่งตลอดเพราะไม่งั้นมันก็จะอุดตันอะไรเงี้ยนะ แต่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเป็นเป็นการป่วยที่เฮ้ยโอเคอย่างตอนที่เป็นไซนัสอักเสบก็คือกลับมาจากพาทาโกเนียคือแบบโอเค เพราะว่าฉันอิ่มใจเก็ตปะถึงจะกายป่วยแต่ใจพร้อม เออรอบนี้ก็เหมือนกันคือเราอะ เออ เราก็คือไปกับเพื่อนสนิทเราซึ่งปกติแล้วอะเรา ตอนเราอยู่ต่างประเทศคือเราเรานั่งทบทวนชีวิตตัวเองนะว่าที่ผ่านมาเราอยู่คนเดียวขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเข้าใจปะ คือหนักๆอะช่วงที่เราไปทำงาน ที่โดฮาใช่ปะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือช่วง ช่วงประถมอะไล่ไล่เรียงไทม์ไลน์ประถมก็คือเราก็อยู่บ้านเว้ยแต่คือ เออเราเป็นลูกคนเดียวหนึ่งก็อาจจะมีความสะสมความเหงามาตั้งแต่ตอนนั้นคือมีอะไรก็แบบ ไม่ได้พูดกับใครแล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ปรึกษาเพื่อนมีอะไรแบบไม่ค่อยพูดกับเพื่อนเพื่อนสนิทมีไหมก็มีแต่เป็นสนิทเวอร์ชันที่ว่าเราไปโรงเรียนแล้วเราไปเล่นกันเราเดินด้วยกันเฉยๆแต่เราไม่ได้แบบ นั่งเล่าเรื่องอะไรคือตอนเด็กๆก็คงไม่ deep conversation อยู่แล้ว <laughs> get ปะวะ คือก็เพื่อนสมัยประถมเราคือเราจำได้นะเว้ยตั้งแต่อนุบาลด้วยซ้ำเราจำเพื่อนเราได้แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าใครที่แบบเข้ามา touch จิตใจเราใน deep level ขนาดนั้น ตอนประถมแล้วเราก็เป็นคนแบบ <coughs> แมลง เปลี่ยนเพื่อนบ่อยมากเพราะว่าชอบทะเลาะกับเพื่อนเว้ยอาจจะเป็นเพราะว่าพูดจาตรงไปตรงมาเกินไปอะนะ หรือว่าอาจจะมีข้อเสีย ในตอนเด็กๆคือมีข้อเสียแหละก็คงแบบ คือมันมีมี trauma อะไรของเราแล้วก็มีการ develop ความคิดอะไรแปลกๆของเรานะตอนเด็กๆนะซึ่งเราก็จำไม่ได้แบบบางครั้งเราไป เราไป self center ใส่เขาด้วยความที่เป็นลูกคนเดียวด้วย แล้วเราก็ไม่ได้รู้เท่าทันตัวเองอะตอนนั้นไม่มี awareness ว่าแบบเฮ้ยเราเราเอาแต่ใจนะแล้วก็ซึ่งซึ่งเป็นเป็นความเอาแต่ใจที่ติดตัวมาตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเพราะว่า พ่อแม่เราก็แบบ คือเขาก็ไม่ได้ spoil เราขนาดนั้นนะแต่เขาก็ ก็อะไรที่ให้ได้เขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยมั้ง เออเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เกิดมาแบบ อยู่ในครอบครัวที่แบบมั่งมีสีสุขแบบทุกอย่างได้ขนาดนั้นแต่คือมันก็ develop ขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เออด้วยความที่เป็นลูกคนเดียวทุกอย่างมันก็เลยมาเทที่เรามั้งเราก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็อะไรอะไรก็คือห้ามขัดใจ อะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยไปใช้กับเพื่อนมั้งก็เลยทำให้เราทะเลาะกับเพื่อนตอนเด็กๆบ่อยนะแล้วก็มีเพื่อนหลายกลุ่มแต่ก็เพื่อนจะชอบอยู่ รายล้อมเราเพราะว่าเราเป็นคนสนุกสนานเออเป็นคนตลกอะไรประมาณเนี้ย จนกระทั่งมาอยู่มัธยมก็ช่วงมต้นก็ยังมีปัญหากับเพื่อนอยู่ อาจจะเรื่องนี้แหละเรื่องแบบความเอาแต่ใจแบบ อะไรไม่ได้ดั่งใจคือแบบแต่คือช่วงแรกๆเพื่อนก็จะค่อนข้างฟังนะเพราะเป็นคนพูดจามีเหตุผลไง แต่ว่าพอไปไปมาๆเราก็จะเริ่ม realize ว่าแบบเฮ้ยเหตุผลนี่จริงๆแล้วมึงมันแบบเอาแต่ตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็ก็กลายเป็นว่า เข้ากับเพื่อนไม่ได้ในช่วงแรกๆแต่พอหลังๆก็ไม่รู้ทำยังไงนะ เราก็เลยเหมือนฝังใจมาว่าเออ เรา มันไม่ค่อยมีใครเหมือนเราไม่ได้รับ จะพูดว่าไม่ได้รับความรักมันก็ดูเศร้าไปนิดนึงอะนะแบบเหมือนเราไม่ค่อยรู้สึกถึง affection จากเพื่อนๆจากคนแปลกหน้าที่แบบโอเคเราจะไม่พูดถึงความรักในแง่ที่ว่าเป็นเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ครอบครัวหรือว่าญาติคือพ่อแม่เราครอบครัวเรา of course they love me so much of course แต่แบบในแง่ของความเป็น stranger คือเพื่อนก็คือ stranger เก็ตปะคนที่เพิ่งมาเจอเราแบบไม่ได้เกิดกับเรามาแบบไม่ได้เกิดมาด้วยกันไม่ได้แบบโตมาด้วยกันคือเขาก็ถือว่าเป็นคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยเก็ตปะ แล้วเราก็เลยเหมือน เราไม่เชื่อว่าแบบคนแปลกหน้าจะมารักเราได้ <laughs> เข้าใจว่า แบบกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วเราเหมือนเราคิดว่ามันก็เป็น mindset ที่ที่ทำให้เราแบบเหมือนไม่เห็นสิ่งนั้นแล้วก็ไม่เคยได้รับไม่เคยรู้สึกว่าได้รับสิ่งนั้นด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเราเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้ deserve ความรักเว้ยเพราะว่าเรา เรานิสัยไม่ดีเราทะเลาะกับเพื่อนบ่อยตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราแบบแม่งพอทะเลาะกับเพื่อนทีเพื่อนก็แบนอะเพื่อนก็แบบไม่เอาจริงๆอะไรเงี้ยคือมันมีปัญหาถึงแบบเรื่องใหญ่จริงๆเว้ยแบบเพื่อนแบบ เพื่อนด่าเพื่อนรุมด่าอะไรอย่างนั้นเลยอะแล้วโอเคมันอาจจะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วแบบพอเรื่อยๆมาเราก็กลายเป็นว่าเรามีเกราะป้องกันให้กับตัวเองว่าเราแบบ เออเราเราเป็นเพื่อนกับใครแล้วเขาคงแบบเขาก็คงแค่ชอบที่อยู่กับเราเฉยๆเขาคงไม่ได้มา แบบอยากให้ความรักเราหรืออยากจะอะไรกับเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราเชื่ออย่างนั้นมาตลอดโดยที่เราไม่รู้ตัวเว้ย ตลอดจริงๆนะจนถึงแบบ recently เว้ยจริงๆเราเชื่อว่าเราแบบ เพื่อนมันก็มีชีวิตของมันมันก็ไม่ได้นึกถึงเราขนาดนั้นหรอกมันจะมีใครแบบมามารักเราขนาดนั้นเพื่อนที่ไหนคือเอาจริงขอโทษมากๆนะถ้าเพื่อนเรามาฟังแล้วก็จะอาจจะด่าเราว่าแบบ บ้าหรือเปล่ากูรักมึงจะตายอะไรเงี้ย เออกูไม่รู้เว้ยเฮียแบบมันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่เพราะว่า แกไม่ได้แสดง affection อะไรนะเพื่อนๆแต่มันเป็นเป็นเวอร์ชันที่เราเรารู้สึกว่า เราแค่มองไม่เห็นมันเพราะ mindset ของเราเองที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สมควรที่จะรับ ความรักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันฟังแล้วมันดูเศร้า คือแบบจริงๆเราคิดยังไงจริงๆแล้วเราก็เลยแบบเหมือนไม่ได้ ignore แล้วก็ไม่ได้ไปคาดหวัง คือเหมือนมันเป็นเวอร์ชันที่ว่าเราพอเราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องได้รับความรักปุ๊บแบบเราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าใครจะมาให้อะไรกับเรา แต่เราเป็นคนที่ชอบให้นะ เออแล้วถามว่าเรามีความรักให้กับคนอื่นไหม เราก็มีนะ แบบถ้าเราหวังดีเราเป็นคนหวังดีกับคนง่ายมาก แล้วเราก็เป็นคนรักคนง่ายมากๆด้วย แบบถ้าใครดีกับเรานิดๆหน่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาดีจังเลย เราก็อยากทำอะไรดีๆให้เขาแล้วเข้าใจปะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรียกความว่าเรียกได้ว่าแบบเป็นเป็นความรักหรือเปล่า คือขอโทษขอโทษจริงๆนะแบบน้ำมูกมันไหลเราก็จะแบบมีความเช็ดตลอดเวลา ซึ่งเราก็ แบบ เออ คือมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ deserve love อะ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแบบไม่ได้มีแบบ relationship ด้วยมั้งนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ใครมันจะมารักเราวะ ใครจะมาแบบ คนแปลกหน้าที่ไหนมันจะมาชอบคนอย่างเรา เพราะสุดท้ายแบบเขาก็ต้องเห็นด้านที่ไม่ดีของเราอยู่ดี ซึ่งเราเห็นแค่ด้านที่ไม่ดีของตัวเองอะเก็ตปะ เรามองแค่ว่าเราไม่ดียังไง เรามัน self-center เรามันเอาแต่ใจ เรามันนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ แต่แบบ ตัวเราเองอะมักจะมองข้ามข้อดีของตัวเองไปเว้ย คือมี acting แบบครูสอน acting เราที่นิวยอร์กเขาแบบ เขาเคยพูดถึงประมาณเรื่องเนี้ย เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง คือเขาอะคือเราอะบอกเขาคือตอนนั้นเราไปเรียน method acting ใช่ปะที่ที่นิวยอร์กแล้วแบบ เราก็ appreciate สิ่งที่เขาสอนเรามากๆเลยเพราะว่า เราเราเล่นแล้วเรารู้สึก ได้แบบ คือมันเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่เราเรียน acting แล้วเรารู้สึกว่า เราทำสิ่งนั้นได้จริงๆแล้วคนที่พอเวลาเราทำได้เราจะรู้ตัวว่าแบบเฮียกูทำได้แล้วฉัน appreciate acting coach ฉันมากๆว่าแบบ เขาเขาสอนฉันแล้วฉันทำได้อะเข้าใจปะแล้วความอเมริกันนะคือที่ไทยมันไม่เป็นเว้ยแต่ว่าเวลาเราอยู่ที่นู่นเราเป็นแต่ว่าจริงๆถ้าถ้าสมมติว่าเราก็ทำนะที่ไทยเราเราพยายามจะเอา mindset เดี๋ยวอันนี้จะเป็นอีกเรื่องนึงที่เราพูดเราพยายามจะเอา mindset ของการที่เราอยู่ที่ต่างประเทศมาใช้ด้วยแบบความอเมริกันของเราเอามาใช้ที่ไทยด้วยนะแล้วมัน work มากเว้ยทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังซึ่ง เราก็เขียนอีเมลไปไปขอบคุณเขาเลยเว้ยบอกว่าเออ เนี่ยขอบคุณมากๆจริงๆนะเธอรู้ไหมว่านี่แบบเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งเลยนะที่ที่ฉันแบบเออทำสิ่งนี้ได้แบบโดยแบบการ list ของเธอนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเราแบบเธอรู้ไหมว่าฉันแบบ suffer กับเรื่องนี้มานานมากๆเลยนะเพราะว่าฉันมี imposter syndrome ฉันไม่เคยเชื่อว่าตัวเองแบบทำได้จริงๆแต่เธอแบบเออทำให้แบบ lead ให้ฉันเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะแบบฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็แบบเหมือน เอออ่ะแล้วเขาก็โห appreciate มากแบบขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบส่งอีเมลมาบอกซึ่งแบบความอเมริกันเขาจะบอกอย่างนี้กันอยู่แล้วแบบถ้าถ้ารู้สึกขอบคุณหรือ appreciate อะไรเขาก็จะแบบ text หาเลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็ทำงานจริงๆแล้วเราก็เออแล้วเขาเขาเขียนตอบกลับมาแบบ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง คือเหมือนเตือนสติเราอะเขาบอกว่าเออ โอเคเราบอกว่าเนี่ยมันมันทำให้ฉันมั่นใจมากขึ้นที่จะแบบเข้าสู่แบบ entertainment industry อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆ mindset ของ entertainment industry ของที่นู่นกับที่เนี่ยมันค่อนมันค่อนข้างแตกต่างกันเว้ยมันจะไม่มีใครที่นู่นเลยที่แบบมา judge เราว่าแบบ หน้าอย่างมึงเนี่ยนะอยากจะเป็นนักแสดงเป็นไม่ได้หรอกหรือนู่นนี่นั่นมันไม่มีจริงๆเว้ยที่อเมริกาเพราะเขาแบบไปสู่อีกเลเวลหนึ่งแล้วที่แบบเขาเขาให้ความสำคัญกับการแสดงว่ามันคือการแบบตีแผ่ความเป็นมนุษย์เล่าเรื่องมนุษย์ให้มนุษย์ฟังเพราะฉะนั้นแบบมันไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาดีหรือเปล่าใช่ปะเพราะว่ามนุษย์ทั่วไปมันก็มีทั้งหน้าตาดีและไม่ดีอะ ซึ่งพอเขาไม่อย่างนั้นปุ๊บเราก็อธิบายว่าแบบเออแบบโอเค industry แบบมันมันก็โหดร้ายเนาะแต่เขาก็แบบเออ accept แบบ the industry can be so brutal but every time you get back and dust yourself off you are that much stronger and that much more prepared to deal with the next situation like that คือแบบเออมันมันไม่แย่ไม่มันไม่ง่ายแล้วมันก็แย่ แต่ว่าเธอต้องรู้จักที่จะแบบเออ ปัดฝุ่นตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ prepare ตัวเองทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะแบบเจอกับ situation ถัดไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออเรื่อง imposter syndrome ที่เธอรู้สึกว่าเธอแบบไม่ดีพออะไรเงี้ยนะเขาก็ยก quote จากแบบ George Orwell ไว้ที่เขียนแบบเออ อะไรนะ Animal Farm แล้วก็อะไรนะหนึ่งอะไรสักอย่างที่เป็นปี เออเขาบอกว่า life from the inside is a series of defeats เขาอธิบายว่า um, when we recall our own lives we rarely list our accomplishments we list the mistakes and the letdowns. It's funny because everyone sees you from the outside, sees your series of accomplishments. So spend more time on the inside making that list of all the amazing things you've done to get yourself to where you are today. คือเขาบอกว่าเออจริงๆแล้วว่าตัวเราอะเวลาเรามองตัวเองเราก็จะมองแค่ว่าข้างในของเราเป็นยังไงเก็ตปะแบบเราเห็นแค่ว่าข้อเสียของเราคืออะไร flaw ของเราคืออะไรอะไรที่แบบมันเป็นความผิดพลาดของเราในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนั้นขึ้น แต่เราไม่เคยมานั่งแบบดูสิ่งที่มันอยู่ข้างนอกจากสิ่งแบบมุมมองของคนอื่นว่ามองเรายังไงเลย ซึ่งซึ่งมันเป็นแบบ series of accomplishments ซึ่งเป็นแบบความสำเร็จแล้วก็ความความดีของเราอะที่ที่ที่มันถูกโชว์ออกมาให้เห็นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออแบบลอง spend more time แบบข้างในมากขึ้นแบบลอง list สิ่งที่แบบเราข้อดีของเราสิ่งที่เราทำได้อะมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบน่าแปลกดีที่แบบคนนอกเห็นแต่ตัวเราเองอะไม่เคยเห็นสิ่งที่ดีของตัวเองเลยเพราะว่าเรามัวแต่แบบมองแต่สิ่งที่ไม่ดีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็เออพอพอพอเราคืออาทิตย์ก่อนพอเราไปเจอเพื่อนเราใช่ปะแล้วเพื่อนเราคือเขาคือมันทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความรักของมันที่มีต่อเราเว้ยแบบไอ้เหี้ยมึงรักกูจังวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่ง realize ว่าแบบเพื่อนเรารักเราเว้ย I'm so sorry I just realized I know you love me you guys love me so much and I love you too แต่แบบเราเพิ่ง realize จริงๆแล้วเราก็ไอ้เหี้ยแบบรู้สึกดีแบบรู้สึกแบบเตยสิ่งที่มึงเคยเชื่อมาตลอดว่าแบบมันไม่มีใครรักมึงอ่ะมันคือเรื่องไม่จริงอ่ะเขารักมึงแบบเพื่อนมึงรักมึงมากๆมันถึงแบบ you know <laughs> เห็นหรือเปล่าเออ anyway ก็คือแบบเราก็เพิ่ง realize ว่าแบบเออเพื่อนเรามันรักเรามากๆมันถึงแบบทำสิ่งนั้นให้เราขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ appreciate มากๆแล้วเราก็ทึ่งแล้วเราก็ตกใจมากๆแล้วเราก็บอกไม่ถูกเลยมันรู้สึกแบบเรานั่งมองแบบวันนั้นตลอดเลยเว้ยว่าแบบเฮียนี่มันรักกูมากนะเนี่ยมันถึงทำอย่างนี้อะไรเงี้ยคือมันก็มีปัจจัยอื่นๆด้วยแต่คือแบบถ้าถ้ามันไม่ไม่ทุ่มเทแบบกับคือมันไม่ได้ทุ่มเทเป็นเวอร์ชันนั้นนี่เป็นเวอร์ชันว่าแบบถ้ามันไม่ไม่ให้ความสำคัญกับเราขนาดนั้นนะมันก็คงไม่ทำขนาดเนี้ยเข้าใจปะเออซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกดีอะแล้วเราก็รู้สึกแปลกมากเลยที่แบบอยู่ดีๆก็ realize ว่าแบบมันมีคนรักเราด้วยอะไรเงี้ยปกติเราจะเป็นคนไม่ค่อยรับให้ใครทำอะไรให้เราเท่าไหร่เราก็เลยจะแบบเหมือนไม่ได้ให้ค่อยให้โอกาสคนที่รักเรามาโชว์ affection หรือแบบทำอะไรดีๆให้เพราะว่าเรามักจะทำอะไรด้วยตัวเองตลอดเป็นหญิงแกร่งอะไรที่ใครจะ offer ทำให้เราก็จะแบบไม่หรือคนที่แบบบางคนเขาจะรู้เลยอะว่าแบบเตยเป็นคนที่ เฮ้ยให้เขาทำเอง เพราะว่าไม่งั้นเขาจะรู้สึกอึดอัดเขาจะรู้สึกไม่ดี ถ้าแบบสมมติไปช่วยเขาทำมันจะกลายเป็นว่าแบบเหมือนไปช่วยเขามากเกินไปอะไรเงี้ยบางคนจะรู้เลย เพราะว่าเราเป็นคนอย่างนั้นแบบโดย nature อยู่แล้ว เราจะทำจุ๊ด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 หยิบจับทุกอย่างเองอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่เคยแบบ เออให้โอกาสคนอื่นๆที่เขาต้องการจะทำให้เราทำให้เราจริงๆแบบมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้ก็เลยไม่ได้รับรู้ว่าแบบจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเองก็ได้แบบเพื่อนพร้อมที่จะทำให้เราแล้วแบบทุกคน ทุกคนคือแบบพร้อม support จริงๆในหลายๆเรื่องในหลายๆ aspects อะไรเงี้ยเหมือนพอช่วงที่เราย้ายกลับมาที่นี่ปุ๊บเราก็ได้เจอเพื่อนๆแล้วแล้วก็ไป hang out กันมากขึ้นแล้วเราก็ appreciate มากๆเว้ยเพราะว่า คือเราก็ flashback กลับไปตอนที่ที่เราแบบต้องอยู่คนเดียวจริงๆตอนที่แบบอยู่ที่โดฮาใช่ปะ คือมันแบบ เป็นช่วงที่แบบเราไม่เคยเข้าใจความเหงาเท่านั้นมาก่อนเลยเว้ยความเหงามันดูเป็น negative มันดูเป็นอะไรที่แบบสำหรับคนอ่อนแอแต่แบบ no it's not like that we are human we can เหงานะเว้ยทุกคนเหงาเป็นเหงาได้นะเว้ยหรือว่าแบบเสียใจกับ หรือว่ารู้สึกว้าเหว่หรือรู้สึกไม่มีใครรู้สึกโดดเดี่ยวคือแบบมันเกิดขึ้นได้เว้ย ซึ่งเราเข้าใจมากๆแล้วมันเป็นอะไรที่แย่มากจริงๆแบบ การที่แบบเราป่วยชิบหายเราจะต้องลุกขึ้นมาแล้วแบบ แบบ get ป้าทำทุกอย่างด้วยตัวเองอะ คือมันไม่มีใครชอบหรอกเว้ย at the end of the day ต่อให้แบบเป็นคน strong independent เป็นลูกคนเดียวมากน้อยแค่แบบมากแค่ไหนก็ตามคือพิสูจน์โดยเราอะคือเราไม่ได้ชอบมันเลยอะแต่พอแล้วพอกลับมาตอนนี้มันก็เลยทำให้เราเห็นสิ่งที่มันแบบ shifting แบบชัดเจนว่าแบบ มัน การที่มีใครคอยคอยรักคอยดูแลคอยห่วงใยนี่มันมันดีจังเลยเนาะอะไรประมาณเนี้ยเออเพิ่ง realize เพราะว่าแบบ เราเราคิดว่าตัวเองมันแบบ ไอ้เหี้ยคงไม่มีใครโอเคกับเราอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าใครคิดแบบเดียวกับเราเราก็จะเตือนสติให้ทุกคนได้แบบเออลองมา list สิ่งที่ดีในตัวเองกันดูนะคือเราก็เล่าเรื่องเนี้ยให้เพื่อนสนิทเราฟังเว้ยเพื่อนเราก็บอกว่ามึงแบบทุกคนรักมึงจริงๆแบบมึงไม่เคยเห็นตัวเองด้านที่ดีมึงมีข้อดีเยอะมากนะเตยแล้วเราก็แบบ เออจริงๆแล้วกูก็มีข้อดีเยอะจริงๆเนาะแบบหมายถึงว่าโอเคกูก็มีข้อเสียทุกคนมันมีข้อเสียแต่แบบ มึงไม่เคยดูข้อดีของตัวเองเลยว่ามึงเป็นคนน่ารักแค่ไหนแบบมึงเป็นคนแบบนิสัยดีมึงไม่ได้เป็นคนแย่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วเราไม่เคยแบบมานั่ง list อะไรพวกนั้นเลยเลยเว้ยเราแค่แบบตอกย้ำตัวเองด้วยสิ่งที่มันไม่ดีพอมีอะไรที่ fail หรือผิดพลาดหรือแบบความสัมพันธ์ครั้งไหนที่มันไปไม่รอดเราก็จะแบบมา มาบีบตัวเองมากดดันตัวเองทุกครั้งแบบมาบดขยี้ตัวเองทุกครั้งว่าแบบเออเพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงแต่มึงไม่เคยแบบมองด้านที่ดีแล้วรู้สึกว่าตัวเอง deserve love เลยเว้ย จนกระทั่งแบบเออเราเห็นความแตกต่างของมันอย่างชัดเจนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่แบบ เราซึ้งใจมากๆจริงๆเว้ยแล้วเราก็ รู้สึกว่าพอพอเราได้เรารู้ว่าเรา deserve love ปุ๊บอะเราก็ได้รับความรักแบบเป็น energy ที่แบบเรามองไม่เห็นจาก เพื่อนๆเรามากมายแบบกลับมาที่เราแบบว่าแบบ ได้รับความรัก I accept it ฉันได้รับความรักจากทุกคนแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึก appreciate แล้วก็ดีใจมากๆที่สุด it eventually แบบเราสามารถ <laughs> เราสามารถได้รับสิ่งนั้นแล้วรู้สึกสิ่งนั้นได้แล้วจริงๆ เพราะว่าแบบปกติเราเราปิดเราไม่ค่อยเราไม่ได้รับจริงๆ แล้วเราก็ไม่รู้สึกจริงๆเว้ย แต่มันรู้สึก oh my god oh my god ทุกคนดู <laughs> ขี้แย่แต่ขอบคุณมากแล้วเป็นแบบ เป็นน้ำตาแห่งความสุขแล้วรู้สึกว่าแบบ นั่นแหละ ทุกคน deserve love นะ แบบ มัน เรามันน่ารักเว้ยทุกคนเรามันนิสัยดีเว้ยเพราะฉะนั้นอย่าอย่าแบบ อย่ามัวแต่คิดถึงข้อไม่ดีของตัวเองเหมือนที่แบบ acting coach ที่นิวยอร์กของเราพูดไว้ว่าแบบ เราลองมานั่ง list accomplishments ของตัวเองหรือมานั่ง list ข้อดีของตัวเองกันบ้างเพื่อที่เราจะได้เห็นนะนะแต่ไม่ใช่แง่ของความ narcissist ว่าแบบกูดีอย่างนั้นกูดีอย่างนี้ก็ไม่ใช่ความหลงตัวเองเข้าใจป่ะแต่มันเป็นเวอร์ชันว่าแบบถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะได้รับอะไรแบบลองคิดใหม่ ลองลองมานั่ง list ลองมานั่งคุยกับตัวเองดูว่าแบบ เออมันจริงหรอ เออบางบางเรื่องมันไม่ คนบางคนอาจจะไม่ได้ชอบเราหรือไม่ได้โอเคกับสิ่งที่เราทำแต่มันไม่ได้สามารถ assume แล้วก็แบบ สามารถเหมารวมไปได้เออคือเราเหมารวมด้วยเว้ยพอเวลาเราแบบ ผิดพลาดในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแบบความรักอะเราก็จะเหมารวมไปเลยว่าแบบแม่งเตยเพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงเราก็จะมองแล้วก็จะฝังใจแต่เรื่องนั้นว่าแบบเป็นเพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงอะไรเงี้ยแค่นั้นแล้วเราก็จะไม่เคยมองกลับไปอีกมุมนึงเลยว่าแบบจริงๆแล้ว มึงอาจจะเขาแค่อาจจะไม่ชอบมึงในในแบบนี้ไงเขาชอบแบบอื่นมันไม่ได้เป็นความผิดของมึงเลยอะคือเราไม่ย้อนกลับเราไม่คิดถึงอีก side หนึ่งเลยเว้ยเราก็จะบอกขยี้ตัวเองเราก็เลยแบบไม่ได้ open ตัวเองเพราะเราก็เลยกลัวไปเลยว่าแบบ เออมันจะมันจะแบบแย่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นเป็นปมเป็น trauma เหมือนกันนะแต่อันนี้ก็ได้ปลดล็อก ออกมาซึ่งรู้สึกดี <sighs> ดีจังเลย ได้ realize เรื่องนี้เรื่องความรักที่มันจริงๆเราไม่เคยเข้าใจ definition ของ love เลยนะเว้ยแบบ รักคืออะไร <laughs> รักคือ ตับไตไส้พุงหรือรักคือกางเกงที่นุ่ง <laughs> คือแบบไม่เข้าใจอะจนจนจนแบบเออวันนี้ที่เราได้สังเกตเห็นเพื่อนเราแล้วก็แบบ oh my god thank you so much มันก็ชีวิตก็คือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอกับอะไรแต่ว่า ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง experience things ความรู้สึกต่างๆที่มันฮิตเข้ามาบางครั้งเราก็ต้อง รับแล้วก็ลองลองอยู่กับมันดูเผื่อว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากมันมากขึ้นนะนะ นั่นแหละหิวจังเลย ลืมเลยว่าวันนี้ยังไม่ได้ เหมือนยังไม่ได้กินอะไรจริงจังกินไปแค่เหมือน potato farm nuggets ซึ่งมันก็ไม่กี่ชิ้น แล้วก็กาแฟ แล้วก็ชา เฮ้ย กินน้อยมาก กินกินน้อยมากน่ากลัว แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ energy อะไรมากมาย Anyway ทุกคน ขอจบ podcast ในวันนี้เท่านี้นะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรัก แล้วเราก็ขอบคุณสำหรับความรักที่ผู้ฟังส่งมาให้เราด้วยนะ รับรู้ได้ รับรู้ได้ ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจากใจ เราควรได้รับสิ่งนั้น บอกตัวเองว่าอะไรที่ดีๆอ่ะ เราก็ต้อง เราควรได้รับ we deserve it right นั่นแหละ why not we're cute เพราะฉะนั้น <laughs> เราก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีๆ ถูกไหม ถ้าเราเป็นคนดี นั่นแหละ เตือนตัวเองไว้เยอะๆ อย่าใจร้ายกับตัวเอง